ร้านนครรังนกสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูเครื่องพ่นหมอกรุ่นอัลตร้าโซนิคตัวนี้รับประกันเลยว่าหมอกหนาสะใจแน่นอน ซึ่งแน่นอนเลยว่าเครื่องพ่นหมอกหรือเครื่องทำความชื้นเนี่ยจำเป็นต่อบ้านนกแอ่นมากๆ เพราะนกแอ่นจะต้องการความชื้นที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มประชากรและเข้าอยู่ทำรัง หรือถ้าความชื้นในบ้านนกแอ่นไม่เพียงพอเนี่ยจะทำให้รังนกที่ได้รูปทรงไม่สวยมีลักษณะลีบแบนทำให้เวลาขายราคาจะตกลงมากเลยค่ะ ซึ่งตัวอัลตร้าโซนิคตัวนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดี เพราะสามารถทำความชื้นได้อย่างดีเยี่ยม เหมาะกับบ้านนกมากๆเลยค่ะ นอกจากอัลตร้าโซนิคจะใช้ในบ้านนกได้แล้ว ยังสามารถใช้ในพื้นที่อื่นๆ เช่นร้านอาหาร ร้านกาแฟ บ่อปลา หรือจัดแต่งสวนเพื่อเพิ่มบรรยากาศ อัลตร้าโซนิคของที่ร้านเราจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันค่ะ มีแบบ สิบ หัวพ่น หนึ่ง ท่อ พัดลม สี่ นิ้ว หนึ่ง อัน สิบ หัวพ่น สอง ท่อ พัดลม สี่ นิ้ว หนึ่ง อัน ยี่สิบ หัวพ่น สอง ท่อ พัดลม สี่ นิ้ว หนึ่ง อัน และ ยี่สิบ หัวพ่น สอง ท่อ พัดลม สี่ นิ้ว สอง อัน ทุกรุ่นจะมีความจุน้ำอยู่ที่ หกสิบ ลิตร และยังสามารถต่อสายน้ำเข้ากับเครื่องได้เลย เพราะตัวเครื่องจะมีลูกลอยคอยตัดน้ำให้เมื่อเต็ม พิเศษ ถ้าสั่งซื้อตอนนี้รับฟรีไปเลย สายน้ำเข้ายาว ห้า เมตร และท่อเฟล็กตามจำนวนรุ่นที่สั่ง หากท่านใดสนใจสินค้าหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถดูช่องทางการติดต่อที่ล่างคลิปได้เลยนะคะ ฝากร้านนครรังนกจำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นที่มีสินค้าให้เลือกมากมาย ให้เราบริการอุปกรณ์บ้านนกแอ่นที่เดียวครบจบทุกความต้องการของบ้านนกแอ่นของท่านนะคะ